โอเคทุกคนกลับมาอีกครั้งกับสงครามอ่างอาบน้ำ bathtub นะครับเอาล่ะ รอบที่แล้วพี่โอทำได้ พี่โอเป็นตัวนี้แล้วก็มันมีท่าใหม่ Lightning Beam สายฟ้าฟาดบราตบสักทีหนึ่งหงายเก๋งหวัดดีตัวเองบรา เดี๋ยว ตบสักทีหนึ่งไม่รู้ว่าตบไปเรื่อยๆเจ้าหนอนแมลง ให้รู้จักซะบ้างนี่คือฝ่ามือแม่เหล็ก Lightning Beam นี่เจ้านาฬิกาใช่ไหม ตบเพียงได้หนึ่งค่า หวัดดีตัวเอง อุ้ยเจ็ดสิบห้าค่าเลยเหรอ โคตรโหดมา หวัดดีตัวเอง Lightning Beam โหตายบอกได้เลย อย่างกระเปิดไบฟอสโป๊ะเขาให้โอ้ยเจ็บปวดตรงนั้นพวกหนอนแมลงทั้งหลาย พวกหนอนแมลงทั้งหลายโอ้ย เละเทะบอกเลยอุ้ยไอตัวนี้อัปเกรด Titan unit ไอเจ้านี่ ตบอีกสักทีหนึ่งโอ้ยหนีก่อนแล้วอุ้ยมันหายตัววับอะ Lightning Beam Lightning Beam ตอดไปก่อน Lightning Beam เดี๋ยวตอดไปก่อน Lightning Beam อุ้ยมันเลือดมันพันหนึ่งเหรอ Lightning Beam อุ้ยโหดว่ะ Lightning Beam ตบไปสักทีโป้งเอาให้เอา Lightning Beam โอ้ยเอาละครับมายังยังไม่เหรอ Lightning Beam ปรบมือกันฉันกับเธอ Lightning Beam ตายเรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อย Lightning Beam อุ้ยไอ้เจ้านาฬิกานี่ไร้กาดไม่ได้ ปรบมือกันฉันกับอุ๊ยเจ็บ Lightning Beam ปรบมืออีกทีหนึ่ง นี่แน่ Lightning Beam โป้งเอาให้โอ้ยเจ็บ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  ไอ้เจ้านาฬิกาเอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนลุมโอ้โหเพียบว้าว เดมิพระเจ้าอีกแล้วแพเดมิพระเจ้า โดนลุมกันไปครับตอนนี้ respawn ใหม่ เจอกันอีกทีหนึ่ง เอาแล้วครับ Lightning Beam ทำให้ตายใหม่เอาติ ปรบมือแม่เหล็กสวัสดี Lightning Beam Lightning Beam ฮ่าฮ่าฮ่า บอกได้เลยว่าโหดโหดจริงอะไรจริง Lightning Beam นี่แน่สิบค่าเอาคืน Lightning Beam นี่แน่ ตบเปี้ยงหายต๋อง หวัดดี Lightning Beam Lightning Beam อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยมันยิงมันยิงว่ะเฮ้ยโอ้ยเจ็บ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  Lightning Beam ตบอีกทีโป๊กฆ่าตัวตายเรียบร้อย โดนลุม เรามักตกเป็นเป้าเสมอทุกคน ไม่เป็นไร เออเอาใหม่ดีครับจะรออะไรล่ะครับ ปรบมือกันฉันกับเธอนี่แน่ Lightning Beam God โดนไป นี่แน่เดมิพระเจ้าใช่ไหม แกเป็นเดมิพระเจ้าเดมิพระเจ้าใช่ไหมโดนไปสิครับ มาเลยเจ้าพวกทั้งหลาย โดนกันเป็นเป็นกลุ่ม มันมาแล้วตัวเองโอ้โหเพียบ โป้งเขาให้โอ้ย Lightning Beam อัปเกรด Titan unit อะไรกันวะเนี่ย นี่แน่ แสงสายฟ้าสะพานไบฟอสบรึบเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  แอบแอบซ่อนแอบซ่อน แอบซ่อนกันแป๊บหนึ่ง เปียบหนึ่งเปียบหนึ่ง แอบซ่อนสักครู่บรอดไบฟอสโคตรโหดบรอดไบฟอสมา ไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าพวกนั้น โดนเขาให้ หายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นอกอยู่นอกเครือข่ายแล้วไปไหนกันแล้วบอสอัปเกรดเคลื่อนย้ายอ๋อโอเค เดบิพระเจ้า อะไรวะเนี่ยมาแล้ว มาแล้วเจ้าบอสอัปเกรดพระเจ้าบลาไบฟอสตบมือข้างเดียวมันคงไม่ดังงั้นตบสองข้างแล้วกันตัวเอง เอ้ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันโหดว่ะ นี่แน่สิบค่า เดมิพระเจ้ามา สามร้อยค่าโคตรโหด จัดบ้าแจ๋ว บูม เอเวอเรสต์ยูนิต ตบมือให้พวกกล้องนี่หายไปฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะตัวเอง สักครู่เดียว เดี๋ยวรู้จักกันมา อยู่นู่นอยู่นู่นกัน ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ต้องเจอ Lightning Beam กันหน่อยล่ะงงอะสิยิงมาจากไหน งงอะสิยิงมาจากไหนโคตรโหด cooldown เร็วด้วย God ใช่ไหม God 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 มา God God จักรพันธ์จ๊อก God จักรพันธ์ ตบโคตรแรงบอกให้ตบโป๊ะอีกทีหนึ่ง บอกเลยว่ามีโป๊ะโป๊ะอีกทีหนึ่งเป็นไงแปดค่าฮอตโป๊ะเชเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเดมิพระเจ้าพระเจ้าเดมิไม่เอานะตัวเอง อ้าตายอ่ะเรียบร้อยครับ ขออีกสักทีเป็นไง เฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยเดียว หมื่นเจ็ดหกแล้วอะทุกคน อ๋อตอนนี้ต้องรอ cooldown อีกหกวิห้าวิ มันจะมีขีดจำกัดของมันด้วยนะครับทุกคน อ่ะโอเคกลับมาอีกรอบ มาไอ้เจ้าเดมิพระเจ้านี่เนี่ย มา เดมิพระเจ้า นี่เมื่อกี้พี่โอจัดการบอสไปได้สามร้อยนะครับสามร้อยคิวเลยทีเดียว ฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดาหูถ้าเกิดคูณสองมันคงเป็นหกร้อยเนาะ มาเลยโอ๊ยอะไร ตายเลยเหรอโดนอะไรอะ่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลยโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ งงนิดหน่อย โอ้ยครูดาวอีกไกลเลยอ่ะ ตอนนี้หมื่นเจ็ดละหมื่นเจ็ดแล้วลองของใหม่ได้ไหม โอ้ยมันหมื่นเจ็ดห้าเอ้าก็ได้นี่ ยู เอฟ โอ Toilet อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Magnet Toilet กับ ยู เอฟ โอ Toilet เดี๋ยวนะแล้วตัวห้องน้ำนี่มันเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นเจ็ด ตัวห้องน้ำมันต้องหมื่นแปดนะตัวเอง เอ่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองลองอันนี้สักหน่อยแล้วกันนะ ยู เอฟ โอ Toilet เวอร์ชันสอง ขอลองหน่อยนะน้องนะ จำกัดหนึ่งต่อสอง มาลุยเลยดีกว่า Titan Unit เปิดมาแล้วแรงขับเจ็ตโอ้โหอันนี้วิ่งเร็วอันนี้เอาไว้หนีเอาไว้จุกได้ ลำแสงบรัดโคตรโหด โอ้ยโหดปะ โอ้นี่การโจมตี ยู เอฟ โอ ปรึบอ่าใบมีด อ่าใบมีดชอบชอบชอบอ้าวเฮ้ย ไปไหนกันหมด ชูบอล การโจมตีด้วยมีดแบบ แรงขับเจ็ต ใบใบมีดปรับปรับปรับโอ้โหเดมีพระเจ้าหลอนการโจมตี ยู เอฟ โอ โคตรเฮ้ยเดมีพระเจ้าอะไรมาเนี่ยลำแสงยิงดิครับรออะไร โยฮอนปรึบ และขับเจ็ตปรึดหนีครับการโจมตี ยู เอฟ โอ เบล โอ้นี่มีการโจมตี ยู เอฟ โอ อย่างนี้ด้วย ปุ้งให้ เฮ้ย ตบอย่างนี้ก็ได้เหรอ เดเออจะอะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยวนะไอการโจมตีของ ยู เอฟ โอ เนี่ยมัน ไม่แน่ใจเลย โป้งอย่างนี้คือมันจะมันจะเจ็บใช่ไหมมันจะเจ็บกว่าใช่ไหมอุ้ยสิบ อุ้ยลำแสงลำแสงเจ็ดมาเลยครับเรียบร้อยครับไปนู่น ปุ้งก็ให้ ลำแสงยิงก๊อตมันซะเลยนี่แน่ การโจมตีแล้วปุ้งไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็แค่แบบ เหมือนต่อยๆปะ ใบมีดครับ ใบมีด มาฉันมีใบมีดนะตัวเอง ว้า โจมตีด้วยใบมีดแฟบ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 นี่แน่ตายเถอะพวกแกสิบค่าฮ่าฮ่าฮ่า โยนใบมีดปึ้งได้มีพระเจ้า อ๋อ โยนออมคืออะไรวะ ไม่รู้เลยอ่ะ อุ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด ลำแสงแรบ แรงขับเจ็ตเปรหนีมาตรงนี้ใบมีดมาแล้วจ้าตัวเอง มาโยนใบมีดพรวหัว การโจมตียูเอลการโจมตียูเอลการโจมตียูเอลนี่ได้ได้ได้ไหมได้ไหมโอ้ตายห่าเรียบร้อยครับอ่ะ โอเคก็ถือว่าตอนนี้ได้ตัวละครตัวใหม่มาแล้วครับแล้วก็ตัวเก่าก็มีทำให้ตายเพิ่มซัดด้วยน่าสนใจทีเดียวใครที่ยังเล่นอยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็ เอ่อถ้ามีตัวใหม่ใครที่ได้มาแล้วก็เอามาโชว์หน่อยละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับช่องใหม่ OVERHEAD นะครับแทนที่ awake นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ไปก่อนละสวัสดีครับ